มีเรื่องเล่าต่อกันมาว่า เมื่อหลายยุคหลายสมัย หากไร้ซึ่งการเสียสละ ชัยชนะก็ไม่อาจบังเกิด
กำกับโดย ไมเคิล เบย์
สงครามระหว่างสองเผ่าพันธุ์ ระหว่างมนุษย์ และจักรกล ออปติมัสไพรม์ได้จากเราไป อยู่ท่ามกลางดวงดาวเป็นแสนล้านล้านดวงในจักรวาล พวกคุณอยากรู้ความจริงใช่ไหม ทำไมพวกเขายังคงมาที่โลกใบนี้
ปี สองพันสิบเจ็ด นี้
ฉันจะอยู่ที่นี่ และจะสู้กับพวกมัน และตอนนี้สองเผ่าพันธุ์กำลังเผชิญหน้ากัน ปฏิบัติการของเรามันจบแล้ว
เราจะไม่ไปไหนทั้งนั้นเข้าใจนะ
ผู้อยู่รอดจะมีเพียงหนึ่งเดียว คุณพระช่วย โทษทีสหาย
เดี๋ยว